ชาเลนจ์สุดโหดจากคนญี่ปุ่นนะครับลูกนิมิตยักษ์ 4 กิโลกินหมดใน 15 นาทีกินฟรีและรับรางวัลอีก 2,000 บาท เวลาคือน้อยมากๆนะครับมาดูกันนะครับว่าเต้ยนักกินแหลกจะไหวไหมแต่ก่อนจะเริ่มลุยกันนี่พามาดูวิธีการทำกันก่อนนะครับน่าจะเป็นภาพที่หาดูค่อนข้างยากนะครับเขาจะใช้สาหร่ายแผ่นหนาๆ4แผ่นตามด้วยข้าวญี่ปุ่นและไส้จัดเต็มถึง10อย่างนะครับจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยข้าวญี่ปุ่นและสาหร่ายและก็มารุมมาตุ้มให้เป็นรูปวงกลมนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับโอนิกิริยักษ์ลูกละ2กิโลตอนนี้ก็จับเวลาเริ่มกินแล้วนะครับในภาพเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าลูกมันดูเล็กๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่าร้านนี้เขาจะมีการบีบอัดให้มันแน่นนะครับลูกนึงนี่น้ำหนัก2กิโลจริงๆไม่มีการจกตานะครับที่ทางร้านเขาทำเป็นลูกละ2กิโลนะครับเพราะว่าที่นี่เขามี challenge level 1สำหรับคนที่ฝึกกินจุด้วยนะครับ1ลูก2กิโลเขาให้เวลา10นาทีนะครับกินหมดกินฟรีและรับรางวัล500 บาทแต่วันนี้ผมขอข้ามขั้นมาเลเวลที่2เลยนะครับลูกนิมิตยักษ์2ลูก4กิโลนะครับให้เวลา15นาทีกินหมดกินฟรีและรับรางวัล2,000 บาทนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็น challenge ที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าของแข็ง 3-4 กิโลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้เวลาขั้นต่ำคือ 20 นาทีนะครับส่วนมากก็จะให้ 30 นาทีนะครับแต่ว่าทางร้านนี้ให้แค่ 15 นาทีเท่านั้นนะครับแต่ผมก็ทำมันได้สำเร็จนะครับวันนี้ใช้เวลาไป 12 นาที 54 วิก็อิ่มอร่อยและรับรางวัลไปเลย